ลำดับการฆ่ากิเลส การปฏิบัติธรรม ครั้งแรก ก็ให้พยายามหาจิตหาใจของตนเองให้เจอก่อนนะ เป็นอันดับหนึ่งเลย จิตก็คือตัวผู้รู้ ที่ออกไปรู้สิ่งต่างๆ รู้แล้วก็คิดปรุงแต่ง วิ่งตามสิ่งนั้นสิ่งนี้ไป ไม่หยุดไม่ถอย การคิดปรุงแต่งอยากจะให้สิ่งนั้นเป็นอย่างนั้น อยากจะให้สิ่งนี้เป็นอย่างนี้ นั่นแหละคือตัวจิต ที่ออกไปคิดสร้างสังขาร หรือเขาเรียกว่าขันธ์ในให้เกิดขึ้น ขันธ์ในตัวนี้แหละคือการสร้างการเกิดให้เกิดขึ้น แม้เรา ยังไม่ตายก็มีการเกิดเกิดขึ้นแล้ว ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเป็นตน เป็นเราเป็นเขา การเกิดที่เกิดขึ้นนี้ ยังมีอวิชชา ที่มีอยู่ในจิตอีกด้วย คือหลงอยากจะให้มันเป็นไปอย่างนั้นอย่างนี้ตามกิเลสตัณหาที่มีอยู่ในจิต เมื่อมันไม่ได้ดังใจจึงทำให้เป็นทุกข์ เพราะสิ่งที่จิตคิดปรุงแต่งสร้างการเกิดให้เกิดขึ้นนั้น มันก็จะเป็นไปตาม ธรรมชาติของมัน คือไม่เที่ยง เป็นอนิจจังทุกขังและอนัตตา ไม่สนใจว่าจิตอยากจะให้มันเป็นอย่างไร มันไม่สนใจ มันเป็นไปตามอำนาจของไตรลักษณ์ที่มีประจำอยู่ ในโลกธาตุจักรวาลนี้ ลำดับที่สอง ก็ให้มีสติปัญญาเห็นโทษของจิตที่ออกไปสร้างการเกิด ให้เกิดขึ้นนั้น ว่าสิ่งใดที่จิตสร้างการเกิดเกิดขึ้น สิ่งนั้นจะนำไปสู่แห่งความทุกข์ทั้งสิ้น เพราะมันไม่ได้ดั่งใจเราแน่นอน จึงใช้สติปัญญาดับการเกิด ก็คือดับการคิดปรุงแต่งการสร้างการ เกิด นั้นเสีย ขั้นตอนที่สาม สติปัญญา ก็จะเห็นรู้เท่าทันอวิชชากิเลสตัณหาที่มีอยู่ในจิต จะเห็นจิตออกไปสร้างการเกิดปุ๊บสติปัญญาก็ดับปั๊บ คือปล่อยวางทันที ถ้าสติปัญญารู้เท่าทันอวิชชากิเลสตัณหาที่มีอยู่ในจิตแล้ว จะเห็นเกิดปุ๊บดับพร้อมเกิดปุ๊บดับพร้อมเป็นมวยที่เสมอกันเท่าเทียมกัน ขั้นตอนที่สี่ ถ้าสติปัญญาเข้มแข็งว่องไวมากขึ้นก็จะไม่ยอมให้จิตสร้างการเกิดได้อีกเลย จิตขยับเมื่อใดสติปัญญาก็จะดับเมื่อนั้น จึงเห็นแต่ดับดับดับ ดับตามหาดับหรือปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างที่จิตออกไปรู้ไปเห็น ดับจนหมดสามแดนโลกธาตุไปเลย ขั้นตอนที่ห้า ก็จะเห็นแต่จิตดวงเดียวเท่านั้นอย่างอื่นดับไปหมดสิ้นแล้ว เหลือแต่จิตดวงเดียว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กล่าวว่า สิ่งใดมีอยู่สิ่งนั้นเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ก็มีจิตดวงเดียวที่มีอยู่ ก็คือจิตดวงนี้แหละ ที่ทำให้เราเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ในขั้นสุดท้ายเมื่อดับจิตได้แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะทำให้เราเป็นทุกข์อีกต่อไป คือนิโรธนั่นแหละท่านเรียกว่าจบงานทางพระพุทธศาสนาแล้ว ถ้าเราจะเปรียบเทียบ ให้เป็นสมัยใหม่หน่อย ก็จะเปรียบเทียบเหมือน จิตเหมือนกับซิมการ์ด ขันธ์ห้า ก็เหมือนกับ มือถือ ถ้ามือถือไม่มีซิมการ์ด ก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เต็มที่ เมื่อมือถือ เสียบซิมการ์ดเข้าไป ก็จะปฏิบัติ ซิมการ์ดก็จะไปยึดครองมือถือ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทำงานได้เต็มที่ ถ้าหากว่ามือถือของเราเครื่องนั้นมันพัง มันแตกสลายไปเหมือนกับขันธ์ห้าที่แตกสลายไป ซิมการ์ดก็ออกจากมือถือนั้น เช่นเดียวกับจิตก็ออกจากขันธ์ห้านั้น ออกไปหา ขันธ์ห้าใหม่ ก็เหมือนกับซิมการ์ดออกจากมือถือ ไปหาเสียบขันธ์ห้าใหม่รุ่นใหม่ เพื่อที่จะทำงานต่อไป อันนี้ก็คือการเวียนว่ายตายเกิดของจิตในวัฏสงสาร ออกจากขันธ์ห้าหนึ่งเข้าสู่ขันธ์ห้าหนึ่ง ไปโดยไม่มีที่สิ้นสุด ยึดครองขันธ์ห้าที่เข้าไปยึดครองนั้นว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของของเรา ซิมการ์ดก็เหมือนกัน ออกจากมือถือเครื่องหนึ่งที่พังแล้ว ก็เข้าไปสู่มือถืออีกเครื่องหนึ่ง ในรุ่นใหม่หรือรุ่นเดียวกันที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เกิดกิเลสตัณหาพอกพูนขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด วิ่งบนเกิดตายในวัฏสงสาร ถ้าเราอยากจะเข้าถึงนิพพาน ก็พยายามทำลายซิมการ์ดให้พังไปเสีย คือปล่อยวางซิมการ์ดทิ้งไปเสีย ก็จะเหลือแต่ขันธ์ห้าล้วนๆเป็นสัจธรรม หรือเหลือแต่มือถือล้วนๆเป็นสัจธรรมทำงานไปรอเวลาที่ มือถือจะดับแตกสลายไปในที่สุดก็ไม่เหลืออะไรเลย ไม่มีอะไรจะใช้ ว่างเปล่า ไม่มีอะไรที่จะสืบต่อให้เราได้ใช้ประโยชน์ในวัฏสงสารได้อีกเลย ก็คือจบงานเลยเข้าสู่นิพพาน เช่นเดียวกับการ ทำลายแตกสลายของขันธ์ห้า ที่ไม่มีจิตเหลืออยู่ เมื่อขันธ์ห้าแตกสลายไปก็ไม่เหลืออะไรอีกเลยเช่นเดียวกัน ไม่มีภพมีชาติสืบต่อไปเลยเขาเรียกว่าเข้าสู่นิพพานแล้ว นะขอให้เราได้พิจารณา เปรียบเทียบกันดู จะเห็นการเวียนว่ายตายเกิด ของจิตในวัฏสงสาร เห็นขันธ์ห้า ที่เป็นที่ซ่องเสพเป็นที่อยู่ที่อาศัยของจิต ในภพนั้นๆนะ เอาละ คุณตาก็จะให้พร ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังคปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ละโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภววันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังบุทธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวาชานติอายุวันโนสุขังพลังภวันตุสัพ เทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต